ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมเขาเรียก
นะ มันก็ยังอยู่พี่มันก็ยังอยู่
อ๋อ
นะครับมันไม่ได้ไหลออกไปมันไม่ได้ลดลงอะไรเลยอ่าตรงนี้ตำน้ำนะเดี๋ยวผมจะไปดูหน้าบ้านอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันแล้ว
อืม
สภาพท่อละใช่ไหมแต่หักตรงไหนยังไงนะครับผมสวัสดีครับ ครับ นะเรายืนอยู่ตรงนี้ระดับน้ำคืบหนึ่งในขณะที่หน้าบ้านระดับน้ำต่ำ นะ ตอนนี้อันดับแรกเลยนะผมยังไม่ได้ไปดูในจุดที่พี่มีปัญหาของไอ้ดาดฟ้าทั้งสองเลยเนาะ
ครับ
อ่าฮะเอาแค่อันดับแรกก่อน ว่าที่ผู้ชายน้ำเต็ม
อืม
พี่กดยังไงก็ไม่ลง
บ่อนี่มันเป็นบ่อแบบไหนไม่รู้นะน่าจะเป็นบ่อแบบแบบเมื่อก่อนนะ
เป็นซึมธรรมดาบ่อซึมธรรมดา
มันธรรมดา
นะครับ อืม เปิดไฟ น้ำเต็ม
เต็มเหมือนกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นสองบ่อนี้ระดับน้ำเท่ากัน เต็มเท่ากัน
จะข้างในนะ
ห้องน้ำข้างในใช่ไหม
ใช่เห็นมันไหลออกมาจากอย่างเนี้ย
อืม อืมแสดงว่ามันไม่ได้อยู่นี่เพราะท่อมันอยู่ตรงนี้เป็นรางน้ำอยู่ ไม่ใช่ท่อมันเป็นรางน้ำ บ้านออกมาละ น้ำเริ่มไหลในบ้านออกมาละ เอ๊ะ น้ำเริ่มออกมาละ อ่า ปัญหาพี่มีอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งในช่วงพื้นหน้าบ้านนี่แหละ อ่า นี่ไม่ได้น้ำล้นผมไม่ได้เติมน้ำไม่ได้อาบน้ำ อ่า พอก่อนเดี๋ยว เห็นยัง นี่จากในบ้านนี่ไหลออกมาเองเลยเนี่ย ตอนนี้ มันก็แค่ไหลนิดหน่อยแต่จริง พอแล้ว ลงไปเซนเป็นเซนละเซนละเซนหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่แบบนี้
ถูกครับผม แต่มันยังไม่ไหลพรวดออก เอาแกปเปอร์มาเอาถุงมา เอาถุงมาถุงมา
ไอเดียเองเหรอพี่เนี่ย
อะไรครับพี่
ไอเดียเองเหรอเนี่ย
อย่างนี้พี่มาดูนี่นี่พี่มาดูข้างล่างนี่ออกมาเลยครับมาข้างล่างนี้ นี่ มาด้านนี้เลยครับพี่จะเห็นน้ำที่ทะลักออกมาอย่างนี้เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวว่ามันก็ออกไม่ตะนั่นนะพี่จดนะ
อืม
อันนี้
เห็นไหมทะลักออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหม
อืม
อ่า
พอก่อนนะ
เออพอก่อน ตรงนี้ก็ไม่ลด เพราะฉะนั้นระดับน้ำของตรงนี้มันคือระดับที่ ตามคอท่อที่ตั้งกันเอาไว้
ครับ
เพื่อไปกำหนดน้ำตรงนู้นว่ายังไงเนี่ยจริงๆมันจะต้องให้ลง ต่ำไปอีก
จริงๆอันนี้ต้องให้ต่ำกว่านี้
ใช่
น้ำถึงจะออกหมด
ถูกต้อง เนี่ยถ้าถามว่าลงไหมเนี่ยลงลงไปสองเซนแล้วอ่ะ
ลงจนเห็นนั่นแหละเมื่อกี้มันมองไม่เห็น
เห็นขอบแล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยวลองต้องเปิดเข้าไปข้างในนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เบี่ยงเข้าไปหน่อยเบี่ยงเข้าไปจะเห็นท่อเบี่ยงเข้าไปจะเห็นท่อ เห็นท่อเห็นไหมอ่านี่ อ่าเห็นไหมอ่าโอเค นะนี่คือท่อนะครับนี่คือระดับ นะครับอ่าจะเห็นว่าระดับนะน้ำลงแล้วนะครับผมเนี่ยลงไป
ก็คือ มันก็คือ
นะครับนี่คือระดับที่เขาวางใหม่
พอถามโลน้ำมันก็ไม่ไม่ไม่ค้างอยู่แล้วไง
นะครับผมอืม
เลยระดับระดับน้ำตรงนี้มันคงอยู่อยู่กันนู่นกันนี้
ใช่ครับผมน้ำอันเนี้ยผมว่าไม่น่าจะมีท่อออกวิ่งมาทางด้านนี้มีไหม
อันนี้มันไม่มันมันท่วมซึมมันไม่หาที่ท่อออก
อืมผมอาจจะอาจจะมีท่อออกนะ ยืนตรงนี้ เปิดไฟเปิดไฟ เอาเช็ดกล้องหน่อย เช็ดกล้องหน่อย เอาในบ้านไหลอย่างนี้ละเอา
เห็นนะ พี่ออกมาดูดิ
เออถ้าเท่าที่คนถ่ายถ่ายได้อะ เนี่ยเมื่อกี้ระหว่างมาตรงดินแดงเห็นเขาก็ลอกท่อกัน อพาร์ตไอหมู่บ้านตรงอะไรตังหลักข้างบนไม้ผ้า
อ๋อ
ท่วมทุกซอย
ทุกซอยไปหมดอะทั่วหมด นี่คือทรายที่ลากออกมาจากในบ้านนะครับ ผมเชื่อว่าเขาต่อไม่หมด ไปต่ออะไรแค่มุมบ้านตรงกำแพงนั่นแหละ ไอ้ส่วนที่มีปัญหาคือมีปัญหาในส่วนโรงรถ พอละแอล ออกไปดูหน้าบ้าน นะไปดูหน้าบ้านเลยนะ เดินเดินไปเลย
ไหล ช่วยบอกเขาว่าไหลค่ะ
ออกไหม โอเค ได้ยินจากข้างในออกมา แมลงสาบออกมาด้วยเมื่อกี้ชุดแมลงสาบ ออกแรงขึ้นไหม ออกแรงขึ้นไหม ครับออกมาน้ำกระเด็นออกมา หัวหัวหัวถึงนี่แล้วเนี่ย
ออกมาแล้ว
หัววิ่งออกมาหมดแล้ว
ปวดอ่ะ
น้ำเริ่มเริ่มเริ่ม
ปวด
น้ำเริ่มใสอ่ะ
อ่า
อืม เสียดายบ่อน้ำมัน
คือจุดต่อระหว่างท่อภายในอ่ะน่าจะมีปัญหา
ใช่ไง
ที่เขาทำมันอาจจะไม่หมดเลยใช่ครับผม
ทำไปแค่นั้น ใช่ทำแค่นั้น
ก็คือ
คือตรงนั้นมันอยู่ใต้ใต้บันไดใช่ไหมใต้บันไดมันก็ลง ยาวไปหลังนู้นเลย แต่ทางโน้นยังมา แห้งหลังทางโน้น ท่อลอยใช่ไหมใช่ครับท่อลอยท่อลอย
ไปละไปละ
โอเค เข้ามาแล้ว
ติดพุ่มติดได้ยังนะอ่านะ
เข้ามาตรงนั้นพอดี
นี่แล้ว ท่อหัวพิเศษ นี่โน่นโน่นสีขอบนู่นนะ แต่เสียงมันดังตรงนี้ อันนี้มันขึ้นมานี่แล้วนะ มันมีน้ำด้วยป่ะ
ออกแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปนิดเดียวเองอ่ะเท่าไหร่วะ
อ๋อ
มีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้มีปัญหาอยู่เดี๋ยวจะจับไว้
ครับ
ไม่ถึงเมตรอ่ะ
อ่ากลางนี้พอดีอ่ะกลาง
นี่ไงก็
ใต้บันได
ผนังอยู่ตรงนี้พอดีเลย
อ่า
มีปัญหาตรงผนังพอดีเลย มีปัญหาตรงผนังบันไดไอ้ผนังกำแพงบ้านนี่แหละ เนี่ย เนี่ยติดใช่ไหม เนี่ยก็เลยออกไปปะออกละ
หน้า
เนี่ย บ้านใต้บันไดก็ทำผนังกำแพงบ้านก็คือตรงนี้ไงเห็นปะล่ะ
อ่า
ก็คือผนังเนี่ยก็คือตรงนี้ตรงท่อนี้
อ่าตรงนี้ตรงหัว
เอาแอลก็ถ่ายดิ
ถ่ายแล้ว
อ๋อนี่น้ำพุ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
น้ำยิงพุ่งมา แล้ว
อ่านี่ไหลแบบ
น้ำไส้มาแล้วเนาะอืม
เห็นไหม น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยคราวนี้ นะ โอเค
อืมครับ
เคลียร์ไหมเข้าเมน
เคลียร์ครับ
เคลียร์ อ่า
อันนี้ท่ออะไร
อันนั้นมันเป็นไอช่องปูนธรรมดา
ท่อพีวี ไม่ใช่มันเนี่ย ท่อประปา
ไม่ใช่ท่อ พี วี ซี เขาที่ตัดทิ้งไว้เอาไว้แหย่มั้ง
อ๋อ
อ่ะพอ
เคลียร์ไหม
อืมหยุดร้อนจะปิดทำไม โอเคไม่งั้นก็ท่วมลงบ้านอ่ะ
ก็ท่วมลงไปล่างเนี่ยผมยัง
อ่า
แอบแอบมาเจาะตรงนี้อ๋อ
อ๋อแอบมาเจาะตรงนี้เพิ่มอ่ะโอเคครับผมนะเอาต่อส่วนที่สองนะครับก็คือนะจะเห็นว่าในนี้นะ อ่าเต็มไปด้วย นะครับแน่นเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นชั้นสองระเบียงชั้นสองนะครับนี่อยู่ตัดฟ้า นี่รับน้ำฝนเต็มๆโอเคเดี๋ยวมาลุยกันต่อ จุดแรกผ่านไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาบนนี้ใช่ไหม ช่างแดง แต่ก็จะไปที่ ช่างแดงก็ไป
อืม
ดูแล้วเนาะ ใส่ขยะ ที่มันต้องมีที่อยู่
อ่ะเจอจุดตันแล้วครับ
เจอแล้ว อืม
ไม่ไปเห็นไหม ยิงอยู่ครับ
มันไปดูข้างล่างดิว่ามันจะไปทางไหนน้ำ
อ่าพี่ลองไปดูครับ
อยากจะรู้จังเลย
ใกล้ๆหน่อยก็ได้เหรอ เอามาใกล้ๆหน่อยเอาเมื่อกี้ดึงซูมเอาใช่ไหม
อืม
มาใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวอันนี้เราก็ไปตัดต่อลงคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอด้วยได้ปะ
ได้
ที่เขาแฟนพี่อ่ะที่เขาแบบ จะเรียกที่เรียกมาทำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดทำที่นี่ถูกใจอะไรเขาจะพาไปทำที่อ่อนนุชด้วย
อืม
บ้านน้องสาวเขา
อืม
แต่มันเป็นมันไม่ใช่แบบนี้นะเป็นบ้าน
อนุเจ็ดสิบป่ะ
ฮะ
อนุเท่าไหร่เจ็ดสิบป่ะ
หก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 
อืม
คือมันเป็นบ้าน บ้านเดียวบ้านจัดสรรไง
อืมหมู่บ้านเสรีเหรอเอ้ยไม่ใช่อนุเจ็ดสิบมันในนี่หมู่บ้านเสรี
นี่มันเป็นดินนี่ปะ
ใช่ครับ
แล้วดินมันมาจากไหน
ก็ดีมาจากหลังคาพี่
อืม
ปูนด้วยพี่
อืม
ข้างล่างเป็นปูนพี่ กับเศษขยะเนี่ยอะไรเนี่ยเศษพลาสติกพี่
อืม
เนี่ยเศษพลาสติกอยู่เนี่ยลอยอยู่เนี่ย
ลงมาไปเลยนะ ไม่เล่น เพราะมันไอ้นี่ไงมันไปนั่นนั่นหรอ
ไม่ลงหรอกพี่
ยังพี่ยังไม่ลงพี่
ไม่อยู่พี่
เนี่ยเป็นเศษพลาสติกอ่ะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยใครทำฝาพลาสติกอะไรลดลวงล่วงลงไปเนี่ย
ก็มันไม่มีฝาคิดว่ามันก็
เนี่ยดันขึ้น
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
มันไม่มีฝาไง
มันไม่มีฝาครอบ
ใช่มันไม่มีฝาครอบ
ไม่มีตะแกรงไง
อืม
ยิงอ่ะไม่ไม่ไป
โอ้พี่ปั๊มปั๊มพี่พังอ่ะปั๊มพี่พังแล้วพี่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายนะครับ
เหรอ
เพราะอ่าเพราะมันเป็นมอเตอร์เนาะแล้วสายที่ใช้อยู่ก็เป็นสายไฮดรอลิกเนาะ
ครับ อืม
เวลาไฟมันช็อตหรือมีมอเตอร์มีปัญหาเนี่ย ไฟมันวิ่งไปตามสายนะ อือฮึ
อ๋อ
เพราะลูกค้าผมหลายคนครับก็ไปใช้มอเตอร์ไฟฟ้าปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยแล้วก็ไปซื้อสายเอาเบอร์เซล่ากัน นะครับแต่อย่าลืมว่า jet cleaning เนี่ยเวลามันทำอะคือมันทำนานมันไม่ได้ทำแค่พอวิ่งไปปุ๊บทะลุเลยไอ้นั่นก็คือโชคดี
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันต้องแก้นานๆอย่างเงี้ยมอเตอร์มันเอาไม่ไหวเพราะมอเตอร์จีน
อืม
ใช่ไหมอ่าบางคนถึงขนาดมอเตอร์พังอย่างเงี้ย ใช่ไหมมอเตอร์พังตัด
เสียงเปลี่ยนอะปั๊มอะ
ใช่ครับปั๊มเสียงเปลี่ยนเลยเนาะอ่า
ปั๊มเปลี่ยนเลยโอ้
ผมก็ไม่ได้แนะนำบอกว่าจะต้องมาทำตามแบบผมแต่ถ้าอยากจะทำก็ต้อง ก็ต้องชั่งใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ นะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่เคยใช้ผมก็ยังใช้ปั๊มที่มีไฟฟ้าอยู่แต่ผมมีอุปกรณ์ safety ผม
อืม
และอุปกรณ์ safety ของระบบปั๊มเราก็ต้องดีด้วย นะครับผมไม่ค่อยเชื่อคำโฆษณาหรอกครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำเองเพราะผมเป็นช่างอิเล็กอะใช่ไหม
ครับ
เออ ผมเชื่อตัวผมเองถ้าผมจะตายก็เพราะตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะตายเพราะตัวผมเองแต่อย่ามาบอกว่าดูผมแล้วมาทำตาม
บอกพ่อมัน
นั่งสบายเลยคนถ่าย
ได้นั่งนะก็นั่งได้นะ
พี่พี่บิดสายสายแล้วสายมันไม่หักเหรอ
อะไรครับผม
เนี่ยสายเวลาพี่บิดบิดบิดอย่างเงี้ย
ไม่หักครับพี่สายม้วนนี้หมื่นกว่าบาทครับพี่
สายเนี่ยนะ
ครับหมื่นกว่าบาท
ลักษณะมันเป็นสายลมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่สายน้ำเลยครับพี่
ไม่ใช่เอาเป็นสายน้ำเลยนะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นของที่ออสเตรเลียนะครับที่ในเอเดนแอดดิกนะครับ ม้วนนั้นที่เขาใช้อยู่เนี่ยเฉพาะสายนะครับไม่รวมโลนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เออราคาสายห้าหมื่นแปด
สายอย่างเดียวนะ
อ้าวน้ำลงแล้วครับมาเร็ว
อ๋อไปเลยฮะ
โหดูเลยนะ
โอ้โหวุบเลยไปโน่นหมดเลยคราวนี้
อื้อหือ
คราวนี้เราไปไปอุดอยู่ตรงโน้นอีกเปล่า
ไม่แล้วครับพี่ มัน
มันไปไหนอะทีนี้
มันเป็นพวกโคลนทรายครับพี่
อ๋อ
น้ำปูนครับพี่เนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่มันขึ้นมาอ่ะพี่ลองไปชมเลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนลงข้างล่างลงไปข้างล่างเลยครับไปดูสิครับลงไปข้างล่างครับ
เห็นเหรอ โอ้โห เปล่าวะ พี่ตัวค่อยๆนะ
โอ้ มาแล้วน้ำออกมาแล้ว
จบค่ะ ยาว กระเด็นหมด
โอเค โอเคไหม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยครับงานที่สองที่เดียวกัน นะครับต้นเหตุของงานนะครับทั้งหมดมาที่แค่จุดนี้จุดเดียวแต่ปัญหาที่เห็นอยู่ลูกค้าเอาให้รถ สูบส้วมนะครับดันท่อแล้วนะครับอัดท่อแล้วแต่ทรายยังอยู่ในระบบเส้นท่อครับอย่างที่เห็นครับว่าเป็นกระสอบ นะครับท่อวางใหม่ด้วยนะครับลูกค้าวางท่อใหม่ด้วยนะครับท่อขนาดแปดนิ้ว นะครับแต่ทรายก็ยังอยู่เต็มท่อครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ที่คาดคิดไม่ถึงนะครับตรวจสอบก่อนครับงานสำรวจมาก่อนครับแล้วค่อยว่ากัน โอเคครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แก้ท่อตันช่างเอกยินดีให้บริการ โอเค บ๊ายบายครับ